แกงฟักมังสวิรัตินะคะ วันนี้ใส่เห็ด ใส่โปรตีนเกษตรนะคะ แล้วก็มีใบมะกรูด พริกสด ใส่พริกแกงประมาณหนึ่งขีดนะคะ เพราะไม่ชอบเผ็ดมาก กะทิหนึ่งโล กะทิตลาดนะคะวันนี้ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้ว เราใส่หัวกะทิลงไปผัดให้หอม หอมเสร็จแล้วเราก็ใส่หางกะทิลงไปเลยนะคะ พอน้ำเดือดก็ใส่ฟักลงไปต้มเลยค่ะ แกงอันนี้ไม่ยาก ใส่ฟักลงไปต้มให้เดือดนะคะ พอเดือดแล้วก็เราก็ใส่ ใส่เห็ด ใส่โปรตีนเกษตร ใส่ที่เราต้องการใส่เลยค่ะ อันนี้เราปรุงรสได้เลยนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บ ใส่เกลือ ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ พี่เก๋จะไม่ใส่ชูรสนะคะ จะใส่น้ำตาลมะพร้าวแทน มันจะอร่อยอยู่แล้ว น้ำตาลมะพร้าวกับซีอิ๊วก็เข้ากันมาก เพื่อนๆลองทำดูนะคะ มันจะอร่อยค่ะ ไม่ต้องใช้ชูรสเลยนะคะ เนี่ยค่ะ พอเราชิมรสชาติที่ถูกใจแล้ว ก็ใส่เห็ดลงไปได้เลยค่ะ ตอนนี้เราดูเหมือนน้ำจะไม่เยอะนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวน้ำเห็ดมันจะออกนะคะ ให้เดือดอีกครั้งหนึ่ง เดือดอีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็ชิมรสชาติดูอีกทีนึงนะคะ ว่ารสชาติถูกใจหรือยัง ถ้าถูกใจแล้วเราก็จะเอาหัวกะทิที่เราเหลือไว้เนี่ย เอามาใส่นะคะ หัวกะทิใส่รอบสุดท้ายเนี่ยจะทำให้ให้แกงอร่อยแล้วก็หอม เหมือนกับเขาเรียกว่าใส่แกงกะทิสดนะคะ แบบนี้ เนี่ยค่ะ เราปรุงทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ย ชิมรสชาติอร่อยแล้วเนี่ย เราจะใส่หัวกะทิลงไปเลยนะคะ ชอบเต้าหู้ก็ใส่เต้าหู้ได้ ชอบเห็ดสามอย่างสี่อย่างก็ใส่ลงไปเลยค่ะ แกงมังแกงเจก็แบบนี้ค่ะ ใส่หลายๆอย่างจะอร่อยมาก เนี่ยค่ะ ใส่หัวกะทิลงไปเลย ข้นๆเลยค่ะ ใส่น้ำล้างถุงหน่อยนะคะ เสียดายกะทิค่ะ แล้วก็ให้เดือดอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็จะโรยโหระพากับพริกสดนะคะ ใส่ลงไป ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้ว จัดจานได้เลยค่ะ แกงมังสวิรัติไม่ยากนะคะ ไม่เหมือนใส่เนื้อสัตว์มันก็ต้องผัดเนื้อสัตว์อะไรต้องเคี่ยวให้สุกก่อน อันนี้ สุกง่าย เนี่ยค่ะก็น่าทานแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็โรยโหระพาได้เลยค่ะ โหระพานี้เราก็ไปเก็บมาจากที่สวนนะคะ ปลูกเอง ให้ลูกชายไปเก็บมา ปลอดสารแน่นอน นี่เราชิมอีกครั้งหนึ่ง เพื่อความชัวร์ว่ารสอร่อยแล้ว เพราะว่าบางทีเห็ดมันจะโดดรสชาติไปนะคะ มันก็จะจืดไปอีก พออร่อยแล้วเราก็ใส่โหระพาได้เลย แกงก็เริ่มเดือดปุดๆแล้วนะคะ ไม่ต้องให้เดือดมากนะคะ เดี๋ยวกะทิมันจะแตกมัน เนี่ยค่ะ เดือดพอทั่วๆกัน มันก็ใส่โหระพาใส่พริกสดลงไป เป็นอันว่าเสร็จนะคะ เนี่ยทานได้เลยค่ะ นี่ค่ะ น่าทานไหมคะ แกงข้นๆ นี่ค่ะ ลองทำดูนะคะ